อ่า ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียศาลอากงค่ะ
อ่าแต่
ตรงรังสิต
อ่า นี่เราอยู่ที่อ่าวัดอะไรนะ
วัดของอากงตรงรังสิตค่ะ
อ่า
เป็นศาลเจ้าเล็กๆแต่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
อ่าวัด อ่าใช่
เชื่อเลยว่าศักดิ์สิทธิ์พลังท่านเยอะมาก
อืม อยู่ตรงรังสิตนี่เองนะครับ
คลองหนึ่งเลยค่ะ มาง่ายมาก
อืม สวยด้วยเล็กกระทัดรัด
เล็กๆใช่
แล้วก็ดีด้วยนี่
มาช่วยกันทำบุญตรงนี้ได้นะคะ ใครอยู่แถวรังสิตนะ เป็นลูกหลานอากงมาช่วยกันทำบุญอากงนะ
อืม ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายภายในวัดให้ดูนะ ทางวัดนี่ก็ตั้งอยู่ตรงธัญบุรีนะครับ เส้นคลองหนึ่ง นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นี่ ก็อยู่ตรงนี้ละ มาง่ายมาก ใกล้ถนนใหญ่ด้วยครับ มีให้ไหว้เทพยดาฟ้าดินนะครับ อ่า นี่เป็นเจ้าแม่พันทองนะครับ เดินทางมาทางเส้นรังสิตนครนายกนะครับ วันนี้เราจะไปต่อที่เขาใหญ่ ไปดูซิว่า อากาศ เอ่อ ที่เขาว่าเย็นที่สุดในปี หกสาม แล้วเนี่ย จะเย็นขนาดไหน นั่นเป็นฤดูหนาวสุดท้ายแล้วของปี หกสาม น่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดกลางเต็นท์ลำตะคอง เพิ่งมาถึงสักพักหนึ่งก็ เดินไปหาอะไรทานก่อน อุ้ย ไอ้ลิงน้อย
ได้ลิงน้อย
มันปีนหลังคารถเลย
โอ้ยอยากได้เป็นนั้นนะ เป็นมันสวยเป็นขาวมันสวย
อืม อืม เราดูดูบรรยากาศกันเนาะงามนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นเช่า
ตอนนี้อากาศตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ สิบแปด ในตอนประมาณ สามโมงครึ่ง บ่ายสามโมงครึ่ง ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาตอนบ่ายสามโมงครึ่ง คิดว่าคืนนี้ที่นี่น่าจะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปด เก้า องศา แต่ผม ไม่อยู่
อืม
เพ่น นี่ กลางเต็นท์ จุดกลางเต็นท์ วี สอง นี่คืออยู่ได้เพราะมีแดดนะเนี่ย คือถ้าไม่มีแดดเนี่ยดิ้นไปละ นี่ตอนนี้อยู่บนเขาใหญ่ขาลงมุ่งหน้าไปที่ ฝั่งปากช่องนะครับ ระหว่างทางมานี่ก็เจออะไร เจอเหมือนกวางเนาะ
เขาเริ่มเหมือนหมาป่า
เหมือนไม่รู้ก็อธิบายไม่ถูกแต่ลักษณะวิ่งเร็วคล้ายๆเหมือนหมาเนาะเหมือนหมาป่าด้วย
หาง แล้วก็วันนี้โชคดีค่ะ
เออ
ได้เห็นนกเงือก
เราได้เจอเหมือนนกเงือกด้วย
นกเงือกเลยบินเป็นคู่กันเลยหนึ่งคู่
นะ อืม ในขณะที่ตอนนี้อากาศตอนนี้อยู่ที่ประมาณสิบสามองศานะฮะ ถามว่ารถนี่ก็ปิดหมดละซันรูฟอะไรไม่ได้เปิดละ ทนไม่ไหว
จริงหนาวจริง
เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่เคยลงเขาใหญ่เนี่ยช่วงเวลาประมาณ เอ่อประมาณหลักทุ่มหนึ่งแบบนี้ปกติเนี่ยถ้าคือขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย ผมประมาณสักห้าโมงเนี่ยก็คิดว่าถึงถึงเชิงเขาหมดแล้ว ไม่ค่อยอยู่กันถึงดึกแบบนี้ เป็นครั้งแรกส่วนเขาใหญ่เนี่ยก็ตามที่คุยเจ้าหน้าที่นะฮะก็คือ ถ้าเราจะขึ้นจะขึ้นได้เต็มที่คือหกโมงหลังนี้คือจะไม่ให้ขึ้นแล้วแต่ส่วนคนที่จะลงเนี่ย ก็จะลงกันได้ถึงสามทุ่มคือให้ลงได้ ผมก็เลยเลือกลงที่เวลาหนึ่งทุ่มเพราะอย่างน้อยเหลือเวลาไว้สักหน่อย กันอะไรผิดพลาดนะฮะ มืดมาก คือถ้าไม่มีไฟรถเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรเลย สุดๆแล้ว
แต่ประทับใจมาก
แต่สวยมากครับเพราะธรรมชาตินี่ไม่สัมผัสเองนี่ไม่รู้เลยนะฮะ